ก็กราบสวัสดี FC เฮียหมีที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกคนนะจ๊ะนะผมครับเฮียหมีที่รักนะช่องนี้เป็นช่องของเฮียหมีที่รักฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับมาในช่วงของ Lucky Time เกมนี้เป็นเกมที่ดุเดือดแห่งปีเลยช่วงนี้คนเล่นกันเยอะมากๆทุกคนนะครับนะมาโบะไอ้ดูสมาชิกในกลุ่มกันก่อน ในกลุ่มก็จะบอกถึงเทคนิคการเล่นวิธีการเล่นชั่วโมงเกมที่มันกำลังจะแตกดีแบบโบ๊ะบะแบบนี้ฮะเป็น ผมเองแจ้งเกมมานะมีเกมหมาจงเวที่เรากำลังจะเล่นด้วยนะครับนะ นี่ฮะไอ้ดูสมาชิกรีวิวหน่อยดูดิดูดิดูดิโอ้โหคนนี้แตกเป็นมือแตกเป็นพันเลยนะ แต่ละคนดูก็โบ๊ะบ้าดีเหลือเกินดูดิเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับนะก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเพื่อนงดเล่นตามนะครับนะไปกันเลยฮะกับหมาจองเวหนึ่งเพื่อน go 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 มา ฮัลโหลหมดโตฮัลโหลหมดโตฮัลโหลหมดโตไปขอเคลียร์หน้าไลน์ก่อนระบาดทุนมา
可以看到你的牌了哦。
2,500 ใช่ไหมเพื่อน bet 10เลยเพื่อน love มา
东园一点红，
โบบะดีอยู่ไหมลองดูดิในรอบของเฮียหมีแจ้งเกมนี้เข้ามาเองนะ
五条。
เพราะว่าบางทีก่อนที่ผมจะแจ้งทุกครั้งนะผมจะไปลองเล่นดูก่อนว่า มันมีโอกาสที่จะแตกดีไหมพอเกมไหนที่มันจะแตกดีใช่ไหมผมก็จะเอามาลงใน กลุ่ม LUCKY Time ของเราว่าช่วงเวลาเนี้ยเป็นเกมที่มันกำลังจะมาทุกคนนะ ไปติดตามไปตามกันได้เลยนะครับนะมา เรามาจัดกันดูแต่ของเรายังไม่โบบาสักเท่าไหร่เลยมาของงามๆลูกสองกลมๆไปเลยนะขอโอ้โหได้อยู่
二条。
แบนมาด้วยเพื่อน love โบะโบะได้อยู่นะครับนะมาโอ้มาไหมห้ากลมๆมาโอ้โหห้ากลมๆไม่มา337 73ไปก่อนแล้วกันดอกแรกนะครับนะ ได้อยู่ได้อยู่เลยเกมนี้โบบะดีอยู่เลย ไปต่อแล้วกันขอจัด auto แล้วกันนะ โอเคมันยังคำนวณอยู่เลยมันยังคำนวณอยู่เลยไป auto หมุนๆไปเพื่อน สัก30รอบแล้วกันนะ
东园一点红。
ขอโบบะหน่อยดิ ขอแบบโบบะโบชะโบเชโบชะโบเชหน่อยดิได้ไหม ได้ไหมเพื่อนมาไหมฟรับก้อยโอ้โหอย่างเงียบดิ อย่างเงียบดิ เพื่อนอย่างเงียบดิ อ๋อได้อยู่หน้าสองแบบนี้ของามงามห้าแบนแบนไปขอเชื่อมช่องหนึ่งก่อนแล้วกันเพื่อนโบะได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิ อ๋อฟราบเขาให้3,700เอ้ย370 347ไปก่อนแล้วกันนะครับนะโอ้โห เห็นเลข0 2ตัวคุณว่า30,000ใช่ไหม โบะโอ้โหอย่างเงียบดิ ทุน 2,500เราดูดิว่าจะรอดไม่รอดนะทุกคนนะ
二条。东园一点红。
ยังไม่เห็น scatter เลยนะทุกคนผมยังไม่เห็น scatter ลงมาเลยนะ โบะได้อยู่5 กลมๆไปเลยเพื่อนของามๆได้อยู่สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาเพื่อน
东园一点红。二条。
ดอกนี้ว่าไงดอกนี้ว่าไงเพื่อน love มา 276ไปก่อนแล้วกันนะครับนะ โบ๊ะไหมโบ๊ะไหมเพื่อน โบ๊ะไหม โบ๊ะไหมเพื่อนโบ๊ะไหม อย่างเงียบดิอย่างเงียบดิอย่างเงียบดิเพื่อนอย่างเงียบดิ อย่างเงียบนะอย่างเงียบเลย โบ๊ะได้อยู่ มาไอ้ scatter ว่าไง scatter ว่าไงเพื่อน scatter ว่าไงเพื่อนไอ้อย่างเงี้ยโอ้ยมันต้องอย่างนั้นที่ scatter มาแล้ว scatter มาแล้วเพื่อน love 3ตัว bet 10ไป ทุน 2,500 จะไหวหรือเปล่าต้องมาจัดกันเลยใช่ไหม ของานโบบะหน่อยนะ ไอเพื่อนเอสไอเพื่อนเอสไอเพื่อนเอส ได้อยู่ของามงามเชื่อมโยงมันโอ้โหดูดิ โอ้ยเพื่อนเพื่อน love เพื่อน love เพื่อนรัก ทุกคนดูดิมันไม่คำนวณเลยอะ ทุกครั้งเลยไม่รู้ทำไมเวลาเข้า ฟรีสปินเข้าฟรีๆเนี่ยมันไม่ค่อยคำนวณเท่าไหร่แต่ข้างนอกมันโบ๊ะบะดีทุกคนนะ ดูดิ โอ้โหเพื่อนหมุนสุดท้ายว่าไง หมุนสุดท้ายว่าไงเพื่อนโบ๊ะไหมฟลับไหมไม่โอ้ได้อยู่ ฮะ โอ้โหได้อยู่นะไปต่อเนื่องเลยขอ งานดีงานดีเพื่อน love โอ้โห แต่ก็ยังไม่สุด32มาทำเตี่ยอะไรเพื่อน ขอขยับ bet แล้วกันไป bet 40นะ เฮ้ยเอ้ยไอโอ้โหดูดิไอ scatter มา2ตัวเพื่อน โบะโอ้โหได้อยู่ เข้าโอ้โหเข้าต่อเนื่องเลยกำลังจะขยับไป bet 40พอดี โอ้ถ้าเข้า bet 40นะเพื่อนนะ มาฮะ bet 10แล้วกันนะ อ้อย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 เพื่อนโบะได้อยู่ขอ5แบรนด์มาเลย ไอ
2倍
โอ้โหเพื่อน โอ้โหได้อยู่นะของามๆเพื่อนขอ2โอ้โห2แบรนด์มาไวเชื่อมต่อขอ โอ้โหดูดิ มันไม่มีตัวเชื่อมต่อเลยอะ ได้อยู่ต่อเนื่องเลยของามๆเพื่อนบัฟไม้โบฟ อาย อายเพื่อนมันต้องอย่างนั้นเด้มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนขอโอ้โหดูดิ ดูดิวะเพื่อน อย่างเงียบดิ อย่างเงียบจะแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอึนอย่ามึนเพื่อน love โอ้โหได้100 กว่าเพื่อนดูดิเข้าฟรีสปิน2รอบยังไม่ถึงพันเลยนะ ยังไม่ถึงพันเลยนะแต่ก็ถือว่ายังเป็นกำไรอยู่เลยดูดิเราพาทุนมา 2,500 ใช่ไหม ขอจัดที่ bet 40แล้วกันนะ ไปฮะ โชโบด้วยขอ auto รัวๆเลย10สัก30รอบแล้วกันเพื่อนมาไป โบ๊ะไหมมันต้องอย่างนั้นดิหน้าสวยๆมันต้องอย่างนั้นดิเรียงต่อเนื่องเลยอะ ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เลยดอกนี้ มันต้องอย่างนั้นดิของามๆเชื่อมต่อได้อยู่คำนวณต่อเนื่องมันต้องอย่างนี้เดี๋ยวมันแตกหนักแน่นอนดอกนี้ อุตส่าห์คูณ5ไปแล้ว 1,096 ไปก่อนแล้วกันนะครับนะ มา โบฟมาได้อยู่ เพื่อน โอ้ มันต้องให้โมโหมันต้องให้โมโหขอ bet 100แล้วกันเพื่อน30หมุนไปหมดก็หมดใช่ไหม หมดก็หมดทุนเราสาว 2,500 เพื่อน bet 100ว่าไง โหเหมือนมันกักไม่สุดไอ้ scatter ว่าไงเพื่อนโอ้โหขาดหนึ่ง โอ้โหมาแล้วมาจนได้ bet 100มาจนได้เหมือนที่ผมบอกไปใช่ไหมเวลามันคำนวณโบ๊ะบ้าแบบคำนวณดีๆเราลองขยับ bet ขึ้นบนและลองเสี่ยงดูแล้วกันใช่ไหมมันอาจจะเข้า bet หนักๆก็ได้เพื่อนใช่ไหม แต่มันยังไม่คำนวณเลยอะ โอ้โหดูดิ bet 100นะเว้ยเพื่อน bet 100นะจ๊ะ อ๋อย ได้อยู่วายเชื่อม2ตัวเพื่อน love มาขอหน้าอักษรจีนมันต้องอย่างนั้นดิของามๆโอ้โหดูดิ เหมือนมันจะกักว่ะ เหมือนมันจะกักเลยอะ โอ้ยเพื่อนอย่างเงี้ยดิอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอึนเพื่อน love มา โอ้โหดูดิ ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวเพื่อนไอ้ scatter ดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งอีก โอ้ยเลยเฉย โอ้โหเพื่อนดูดิ ขอเถอะขอเถอะเพื่อนขอเถอะเพื่อนไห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 นโอ้โหไม่มา พี่จัด bet 200เลยดีกว่าไหม จัด bet 2เอ้ย scatter อยู่บน โอ้โหมาตัวล่างก็มา โอ้โหมา5ตัว เกือบมา5ตัวดูดิ โอ้โหเพื่อนไป กะว่าจะจัด bet ละพันนะ ขอโบบ้าหน่อยดิ โบบ้าหน่อยเพื่อนมา โอ้โหอย่างเงี้ยดิ อย่างเงียบได้ไหมไม่ไหวเลยแบบนี้เพื่อนไม่ไหวเลย ได้อยู่วายเชื่อม2ตัวอักษรจีนขอหน้าหยกแบบนี้หน้าหยกแบบนี้มา โอ้โหดูดิ รางวัลก็โอ้โห 3,260 เพื่อน love 3,260 เพื่อน love โอ้ทุกคนดูดิ ทุกคนดูดิ โอ้โห lucky time ที่แจ้งไปได้เรื่องอีกแล้วใช่ไหมนี่เรามาจัดให้ดูกันแบบ จ่าๆต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหม ทุน 2,500 เพื่อนเราปั้นมาเกือบหมื่นนะ เราปั้นมาเกือบหมื่นโบ๊ะว่าไงลูกสองขอเน้นๆได้อยู่คำนวณต่อเนื่องเลยนะ คำนวณต่อเนื่องเลยนะเพื่อน รับไหมโอ้โหอย่างเงียบเลยอย่างเงียบเลยอย่าแผ่วอย่าเบาอย่าเมาอย่าอึนเพื่อเลิฟมา ดอกนี้ว่ายังไง 3,760 ไปก่อนแล้วกันนะครับนะ ขอขยับ bet แล้วกันเป็น bet 200นะเฮ้ยไอ้ได้อยู่ ได้อยู่ scatter อยู่บน โบะเข้าอีกแล้วเพื่อน love แตกอีกแตกอีกแล้วแต่มันยังแตกไม่สุดเลยนะเวลาเข้า scatter นะ โอ้โหดูดิโอ้โหเกือบ4ตัวเลย รอบนี้ขอเถอะรอบนี้ขอเถอะขอสักทีแบบโหดๆหนักๆสักทีดิ เพื่อนไป12หมุนของงามๆพระราม8เลย โบะโอ้ยอย่างเงียบดิ โอ้มีความรู้สึกว่ามันจะแตกแบบโบ๊ะบะโบะชะโบะเชะเลยนะ มาได้อยู่เพื่อน love โบ๊ะได้อยู่มันต้องอย่างนั้นดิของานเชื่อม โอ้โห 2,000 กว่า 2,000 กว่าแล้ว อ๋อไอ้นี่มันก็แตกจากรอบก่อนที่มันจะเข้าฟรีใช่ไหม เออลืมไปนึกว่ายอดเล่นไปฟรีได้อยู่เพื่อน love หมื่นกว่าแล้วนะ หมื่นกว่าแล้วนะเพื่อน อ๋อย อ๋อยได้อยู่2แบนๆไหวเชื่อม2ตัวเพื่อนรับรุบได้อยู่ งานไหลเพื่อนขอ5กลมๆโอ้โหขอ5กลมๆขอ5กลมๆเพื่อน ไอเพื่อนของงามๆเชื่อมโยงอีก2มันต้องอย่างนั้นดิเออมันถึงจะสูตรสะใจ bet ร้อยมันต้องแบบนี้ใช่ไหม bet ร้อยมันต้องแบบนี้ Lucky Time เฮียหมีแจ้งใบเอาเรื่องอีกแล้วทุกคนนะ โบ๊ะบะต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว2กลมๆไปเลย โอ้โหอย่างเงียบดิ ได้อยู่นะ ดอกสุดท้ายว่าไงเพื่อนของงามๆพระราม8โอ้โหได้อยู่ โอ้โหโอเคเพื่อนถือว่า Lucky Time ที่แจ้งไปได้เรื่องนะครับทุกคนนะ โอ้โหสุดอีกแล้วพาทุนมา 2,500 ใช่ไหมแล้วบวกมา 14,000 ทุกคนนะโอ้โหเข้ากลุ่มแบบนี้ปักหมุดคอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้เลยนะครับนะโอเคอยากให้ผมเล่นเกมไหนของค่ายไหนแจ้งเข้ามาผมจัดให้ทุกๆเกมมาเทคนิคดีๆมาให้ FC ทุกๆท่านแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะนะโอเคพอก่อนเลิกบายจุ๊บครับ